ทุกทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าท่านที่อยู่ใน Facebook นะคะ หรืออยู่ในเพจนะคะ หรืออยู่ใน ช่อง YouTube นะคะแม่มะหน่องทีวีนะคะ วันนี้เราเจอกันนะจันทร์แรกของสัปดาห์นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราเปิดดวงกันก่อนนะคะ เปิดดวงรับทรัพย์รับโชคนะคะ ด้วยพระคาถาเปิดดวงนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะสะสุมังขอความโชคดีและความดวงดีจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าอุเยอะเยอุอากาสะมะอะอุอุอะมะอะมะอุนะชาลีติชาลีตินะลีตินะชาชิตินะชาลีโชคลาภไหลมานะชาลีติสาธุสาธุสาธุนะคะวันนี้ขอให้ได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะตรงกับวันจันทร์ที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสีมงคลวันนี้นะคะจะมีสีม่วงสีส้มและสีฟ้าเลขเด่นประจำวันนี้จะมีเลขศูนย์เลขหกเลขสองเลขหนึ่งและเลขแปดเมื่อจับเป็นชุดสามตัวได้เลยนะคะ ศูนย์หกสอง ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์หกแปด หกสองหนึ่ง หกสองแปด สองหนึ่งแปด สองหนึ่งศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งแปดหก และแปดศูนย์สอง เมื่อจับเป็นชุดสองตัวได้เลยนะคะ ศูนย์หก ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด หกสอง หกหนึ่ง หกแปด สองหนึ่ง สองแปด และหนึ่งแปดนะคะอย่าลืมนะคะมีหกก็ต้องมีเก้าด้วยนะคะแปลงเป็นเลขเก้าด้วยนะคะสำหรับเลขหกนะคะเอาล่ะสำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวันท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจากอายุแม่อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่หรือถ้าหากแม่คุณไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านนะคะมันทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วยและนอกจากนี้นะคะหากคนวันอาทิตย์มีกุมารมีตาไข่นะคะเลขธูปตาไข่นะคะเลของค์กุมารที่คุณบูชาอยู่คือสื่อค่ะสำหรับเลขเด่นเลขมงคลอ่ะเสริมดวงก่อนนะคะเสริมดวงของคนวันอาทิตย์ในวันนี้ทำบุญกับโรงพยาบาลเด็กหรือมูลนิธิเด็กมูลนิธิเด็กนะคะบ้านเด็กธรรมรักษ์นะคะ เลขสลิปสี่ตัวท้ายนะก็อาจจะเป็นสื่อให้กับคุณเลขเด่นเลขมงคลของคนวันอาทิตย์ในในวันนี้ก็คือศูนย์สามหกสองหนึ่ง ท่านที่เกิดในวันจันทร์ค่ะสื่อนำโชคนะคะจะมาจากอายุคนอาจจะมาจากคนท้องค่ะตามเลขถามเลขกับคนท้องนะคะหรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนำโชคนอกจากนี้นะคะหากมีใครเจ็บป่วยไม่สบายอายุของคนเจ็บคนป่วยเลขที่ห้องเลขที่เตียงหรือถ้ามีใครเสียชีวิตช่วงนี้เอาอายุของคนเสียชีวิตเลขรถเข็นศพเลขฝาโลงนะคะเสริมดวงของคนวันจันทร์ทำบุญลงศพนะคะทำบุญผ้าห่อศพเลขสลิปสี่ตัวท้ายก็อาจจะเป็นสื่อให้กับคุณในวันนี้นะคะสำหรับเลขเด่นเลขมงคลคนวันจันทร์หนึ่งสามสองศูนย์เจ็ดค่ะ ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อนำโชคนะคะจะมาจากสี่ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรประจำตัวพนักงานในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัทนะคะแล้วก็ถ้ามีหมาแมวมีสัตว์เลี้ยงนะคะที่แสนรู้นะคะคุณจะมีโชคกับสัตว์เลี้ยงด้วยให้มันคาบเลขหรือเขียนเลขก็ได้นะคะและนอกจากนี้หากคุณมีบูชาพระราหูเลขล็อตเลขเหรียญเลขเซียมซีจากพระราหูก็เป็นสื่อให้กับคนวันอังคารเสริมดวงของคนวันอังคารในวันนี้นะคะทำบุญกับมูลนิธิเด็กเอ้ยขอโทษค่ะมูลนิธิเด็ก ติดเด็กจังเลย มูลนิธิสัตว์นะคะ น้องหมาน้องแมวหรือไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ หรือไม่เช่นนั้นก็ทำมือคนพิการ คนพิการแขนขาคนพิการดวงตานะคะ เลขสลิปสี่ตัวท้ายอาจเป็นสื่อให้คุณในวันนี้นะคะสำหรับเลขเด่นเลขมงคลคนวันอังคาร หนึ่งห้าแปดเก้าสอง ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะ สื่อนำโชคก็จะมาจากอายุพ่อ อายุเต็ม อายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของพ่อนะคะ หากพ่อคุณไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านนะคะ อย่าลืมนะคะทำบุญกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วย แล้วนอกจากนี้นะคะ หากคุณได้เลขจากแม่นางไม้แม่ตะเคียนนะคะเลขจากพี่สาวนะคะอ่าลองสื่อลองเสี่ยงดูค่ะอันนั้นเป็นสื่อให้กับคุณนะคะ เสริมดวงของท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะทำบุญกับคนเจ็บคนป่วยคนพิการเลขสลิปสี่ตัวท้ายก็อาจจะเป็นสื่อให้กับคุณนะคะสำหรับเลขเด่นเลขมงคลคนวันพุธกลางวัน หนึ่งสองสี่สามแปด ค่ะ ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ สื่อมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้อง ก่อนซื้อก่อนเสี่ยงอุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนนะคะ หรือถ้าได้รับโชคลาภนะคะจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องนะคะอย่าลืมทำบุญให้ท่านด้วย แล้วนอกจากนี้ทะเบียนรถที่คุณนั่งวันนี้นะคะ รถที่เป็นชื่อคุณถ้ามีหลายคัน คันที่ถูกเฉี่ยวชนหรือกำลังเข้าซ่อมนะคะ ก็อาจจะเป็นสื่อให้กับคุณนะคะ หรือถ้าไม่มีรถส่วนตัวรถรับจ้างรถประจำทางนะคะ ที่นั่งวันนี้สังเกตทะเบียนเอาไว้นะคะอ่าสำหรับเสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันพุธกลางคืนนะคะทำบุญกับคนแก่นะคะอ่าบ้านพักคนชราบ้านพักบางแคนะคะ เลขสลิปสี่ตัวท้ายก็อาจจะเป็นสื่อให้กับคุณสำหรับเลขเด่นเลขมงคลคนวันพุธกลางคืน เจ็ดเก้าสี่หนึ่งห้า ค่ะ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสค่ะ สื่อของคุณนั้นจะมาจากเลขที่บิลต่างๆ บิลค่าน้ำบิลค่าไฟบิลค่าโทรศัพท์ถ้ามีแจ้งกันมาในวันนี้นะคะอ่าสองตัวท้ายสามตัวท้ายจุดนิยมก่อนจุดนิยมจำนวนเงินที่คุณชำระคือสื่อของคุณในวันนี้ค่ะนะคะแล้วนอกจากนี้เลขที่บ้านเลขที่ห้องที่คุณพักอาศัยเมื่อคืนนี้ก็เป็นสื่อให้กับคุณนะคะ เสริมดวงของคนวันพฤหัสนะคะทำบุญนะคะทำบุญอะไรก็ได้ทำบุญกฐินทำบุญวัดนะคะตามที่คุณต้องการนะคะ เลขสลิปสี่ตัวท้ายก็อาจจะเป็นสื่อให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเลขมงคลของคนวันพฤหัส หนึ่งศูนย์หกสองห้า ท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะ สื่อของคุณนั้นจะมาจากเอ่อเอ่อเลขที่เลขที่บิลนะคะเลขสลิปนะเลขสลิปเงินทำบุญต่างๆ บุญวัดบุญโรงพยาบาลบุญบุญนิธิต่างๆนะที่คุณมีการทำในวันนี้เลขสลิปสี่ตัวท้ายนะคะ แล้วนอกจากนี้หากมีลูกหลานเด็กเล็กๆสองขวบสามขวบที่กำลังพูดกำลังซนถามเลขจากเขาหรือให้เขาหยิบเลขให้นะคะ คุณจะมีโชคกับเด็กเล็กๆด้วยนะคะ โดยเฉพาะสองขวบสามขวบนะคะ เสริมดวงของคนวันศุกร์ทำบุญกับโรงพยาบาลเด็กหรือมูลนิธิเด็กนะคะ บ้านเด็กธรรมรักษ์นะคะ ของหลวงพ่ออลงกตก็ได้นะคะ เลขสลิปสี่ตัวท้ายก็อาจจะเป็นสื่อให้กับคุณสำหรับเลขเด่นเลขมงคลของคนวันศุกร์หนึ่งเก้าห้าหกสอง ท่านที่เกิดในวันเสาร์ค่ะ สื่อของคุณนั้นจะมาจากสองตัวท้ายสามตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำแล้วจากนี้นะคะ ถ้าได้เลขจาก ผู้หญิงผมยาวนะคะลองเสี่ยงดูค่ะเลขชุดนั้นก็อาจจะเป็นสื่อให้กับคุณนะคะสำหรับเลขเด่นเลขมงคลคนวันเสาร์สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด ห้านะคะอย่าลืมนะคะมีเก้าก็ต้องมีหกมีหกก็ต้องมีเก้านะคะอย่าลืมนะคะให้พิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิดสื่อนำโชคประจำวันเกิดและเลขเด่นประจำวันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขออวยพรทุกท่านเฮงๆปังๆอ่ากันทุกคนเลยอ่ะในนิดนึงนะคะนิดนึงนะคะเลขเด่นวันพระนะคะเลขเด่นวันพระนะคะลองดูแล้วกันนะคะอาจจะมานะคะก็คือสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่เป็นเลขเด่นวันพระนะคะไปจับเลขเอาแล้วกันนะคะเอาล่ะวันนี้ขอให้เฮงขอให้ปังกันทุกๆคนค่ะ